สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไป ดูฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศนะครับ ช้าง เอฟ เอ คัพ ทรู แบงค็อก พบกับดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี นะครับ หกโมงเย็น เจอกันนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปั่นจัดพาเชียร์นะครับ วันนี้เราจะไปลุยรอบชิงกีบบัวครับ เอ้ย ไม่ใช่กีบบัวดิ เอ้ย เราไปเตะสนามไหนวะ เราเตะสนามไหน ดากอนโซลาปาร์ครับ นัดชิง ดีพีการเจอแบงคอกทูแบงคอก และนี่ครับพี่ แจ็คแมคโคร
สวัสดีครับผม
คิดคิดอะไรกับเกมวันนี้ครับ คิดยังไงกับเกมวันนี้
คิดถึง
คิดถึง
อืมอย่าเหี้ยแต่มันตัดลง
อ๋อ
แวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ ซื้อข้าวซื้อของ ข้างหลังก็บรรยากาศแฟนคลับ ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ วันนี้เราคาดว่า แชมป์แน่นอน ยังไงก็แชมป์ เป้าหมายเดียวคือแชมป์ครับผม ฮัลโหล คิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
ไม่ต่ำกว่าสามครับ
สามศูนย์เมืองกาญชนะ
ไอ้สัตว์ให้พูดไปดิ ต้องชนะดิ
เอาเมืองกาญชนะอยู่แล้ว
ลูกเดียวก็ชนะ
เออ ลูกเดียวก็ชนะ
อยู่แล้วครับ
เออ เอาอยากรู้ไง อยากรู้ว่าสกอร์นี้เท่าไหร่
ไม่รู้ดิก็ไม่ใช่หมอดูแต่ก็วัดกันในสนามไปเลย
คิดว่าวันนี้เท่าไหร่ คิดว่าจบเท่าไหร่
เราเอาชนะลูกเดียวพอ
ชนะ
ถนอมน้ำใจกันเมืองกาญชนะลูกเดียวพอ
โอเค สุดยอด
นะ
ใครยิงดีกว่า คิดว่าใครยิง
ใครก็ได้ให้มันยิงไปเถอะให้มันเข้าอย่างเดียว ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเกี่ยงว่าคนนั้นกองหน้ากองหลังกองหลังยิงก็ได้
โอเค
ขอให้มันเข้าอย่างเดียว
โอเค
เออ
โอเค
โอเคครับ
We are สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับผมคิดว่าวันนี้สกอร์เมืองกาญกับ บี ยู เป็นเท่าไหร่ครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
โอเคฮะ
ลูกเดียวนะครับ ขอลูกเดียวได้แชมป์เลยนะครับ
โอเค
ดากอนครับผม ขอบคุณครับ
คิด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับคาดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
yes
เมืองกาญใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เมืองกาญสามลูก
ใช่
ใช่โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิดว่าวันนี้เมืองกาญกับ บี ยู สกอร์เท่าไหร่ครับ
เมืองกาญแน่นอนค่ะ สามศูนย์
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 โอ้โหพี่ก็โหดเกินโหดเกิน
โหดวะโหดวะ สามศูนย์
ขอลูกเดียวพอ
โอเค หนึ่งสาม
ชนะหนึ่งลูกโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ทายสกอร์วันนี้หน่อยครับ คิดว่าเมืองกาญกับ บี ยู ใครจะ
สองหนึ่งอ่ะเมืองการเมืองการเมืองการสองหนึ่ง
สองหนึ่ง เมืองกาญสอง บี ยู หนึ่งโอเคสวัสดีครับพี่
อืม นะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
ว่า นี้สกอร์น่าจะ สามหนึ่งครับ
สามหนึ่ง
แต่ไม่รู้ฟังไหนนะครับ
โอเคโอเค
แต่สามหนึ่งแน่นอน
อ่าสามหนึ่งแน่นอน
อ่า ไม่ดีพีชนะก็แบงคอกชนะสามหนึ่งครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับคิดว่าวันนี้เมืองกาญกับ บี ยู คิดว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ
เอาธรรมดาแล้วนะสองหนึ่งครับสองหนึ่งเมืองกาญชนะครับ
อ่า สองหนึ่งเมืองกาญชนะสองหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ
เรามาถามตากล้องดีกว่าคิดว่าวันนี้เมืองกาญสกอร์เท่าไหร่ครับคู่นี้เมืองกาญ บี ยู
ก็บียูยิงก่อนหนึ่งศูนย์
อ่า
แล้วก็ค่อยตีตื้นมาลูกหนึ่งเสร็จแล้วก็ปิดเกมได้สองหนึ่ง
อ่า ปิดเกมได้เมืองกาญชนะสองหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวจับมือที สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คิดว่าวันนี้สกอร์เมืองกาญกับ บี ยู เท่าไหร่ครับ
วันนี้ผมมั่นใจจัดเลย
อ่าฮะ
สามหนึ่งแน่นอน
สามหนึ่งหมายถึงเมืองกาญแหละ
ใช่
ใช่โอเคโอเค
อืมจะเอาที่อื่นทำไมล่ะ
อ่าเรามาขนาดนี้แล้วใช่ไหมโอเค
ใช่แล้วครับสามหนึ่งแน่นอน
สุดยอดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คิดว่าวันนี้เมืองกาญกับ บี ยู สกอร์เท่าไหร่ครับพี่
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
ครับ
บี ยู ชนะเหรอ
เมืองกาญดีครับ
เมืองกาญนะฮะอืม
โอ้โหใส่มาเต็มขนาดนี้
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมี match detail ด้วยอ่าโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่วันนี้คิดว่าเมืองกาญกับ บี ยู สกอร์เท่าไหร่ครับ
ผมว่าผมทายไว้ในบอลนะในบอลของผู้บอลไทยผมทายไว้เมืองกาญชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
อ่าฮะ ชนะหนึ่งศูนย์
ใช่ครับ
ถามอีกนิดนึงคิดว่าคนทำประตูเนี่ยคือใคร
ผมน่าจะเป็นปีแรส
ปีแรส
ใช่
โรแบร์ปีแรสอะนะ
ใช่โรเบิร์ตปีแรส
อืมไม่ใช่สิ
ไอเนี่ยเอเลียสเอเลียสเอเลียส
เอเลียสเอเลียสเอเลียสดอลเลาะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีให้ทายวันนี้ใครอ่าวันนี้คนนี้ใครเนี่ยคนนี้ให้ทายให้ทายนี่คือด็อกเตอร์เอ็ดเวิร์ดคัลเลนนะครับผมสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด็อกเตอร์นะครับ
วันนี้นะครับก็มาชมนะครับฟุตบอล
ใจมาก
เอฟ เอ คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่างดากอนปทุมวันกับแบงคอกนะครับ
ครับผม
ผมจะมาเอาแชมป์กลับบ้านครับโอ้
โอเคคิดว่าถามด็อกเตอร์นิดนึงคิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ครับ
สกอร์เท่าไหร่แล้วเอาเป็นเอาเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางฮะ
เอากลางๆเลย
กลางกลาง
กลางๆเลยเมืองกาญกับ บี ยู คิดว่า
ยันเสมอได้อีกแค่หนึ่งหนึ่งอะไปลุ้นกันต่อ
อันหนึ่งหนึ่งโอเคโอเค
ไปลุ้นกันต่อต่อเวลาหนึ่งหนึ่ง
โอเค โอเคหนึ่งหนึ่ง
ยันได้ยันได้ผมคิดว่าเรา
ยันได้แล้วไป ลุ้นจุดโทษเอา
ไปลุ้นต่อเวลาลุ้นจุดโทษเราครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูต่อในสนามโอเคแดดดีจัดบรรยากาศในสนามนะครับแฟนดากอนปทุมวันกาญจนบุรีก็มาอุ่นหนาฝาข้างสวัสดีครับ
อ่าคิดว่ายันได้ สวัสดีครับ
คิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่
สามหนึ่ง
สามหนึ่งแบงเอ่อแบงคอกชนะ
เราชนะ
โอเคโอเคยอด
วีเจเมืองกัน วีอาเมืองกัน วีเจเมืองกัน
ไอบีเอบียูฮะ โอ้จังหวะบาดเจ็บครับ จังหวะแบงคอกเก็บเจ็บครับ โอ้ กำลังเป็นจังหวะทำเกมรุกของเมืองกาญเลย ตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ เรียกได้ว่ายังพอมีลุ้นสำหรับเมืองกาญ จบครึ่งแรกครับผม สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ผมทำนายไว้เลย ถ้าครึ่งแรกศูนย์ศูนย์เนี่ยครึ่งหลังเป็นของเมืองกาญแน่นอน ถามด็อกเตอร์หน่อยคิดว่าครึ่งหลังเป็นไงครับ
ครึ่งหลังก็ในฐานะที่ดูเกมครึ่งแรกมานะครับครึ่งหลังก็ อ่า ผมว่าเรายื้อได้ถ้านาทีที่หกสิบขึ้นไปเรายังรักษาสกอร์ได้ก็ มีโอกาสลุ้นสวนได้เจ็บๆคันๆจบในเวลาได้นะครับผม
นั้นน่ะ อ่า โอเค
ลุ้นต่อไปครับ
สู้ๆครับเมืองกาญ ผมคิดว่าถ้าครึ่งแรกเขายิงไม่ได้เนี่ยเสร็จเราแล้ว ครึ่งหลังเนี่ยเสร็จเราแล้ว เดี๋ยวครึ่งหลังโค้ชชาจะปรับปรับเกมสวนกลับมา รับรองเดี๋ยวเห็นทีเด็ดเดี๋ยวเห็นทีเด็ด นะจะได้ใช้หรือเปล่าในคลิปนี้ <laughs> ถ้าไม่ยิงไม่ได้ใช้นะเนี่ย ถ้ายิงได้ใช้แน่นอน โอเคเดี๋ยวพักครึ่งแป๊บนึงหาอะไรดื่มก่อน หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นาทีที่หกสิบห้าครับ โอ้ โอ้ แทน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  โอ้ โอ้โอ้ เอ้ย โอ้ จบ เก้าสิบนาทีไปแล้วครับ เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง เสียงไม่มีละ ต่อ ต่อไปเรา ต่อเวลาพิเศษครับ อีก สามสิบนาที มาดูกันว่าใครจะ เป็นฝ่ายชนะ มันจริงมันจริง แต่ว่าตอนนี้เมืองกาญเหลือสิบคนครับ เหลือสิบคน ตั้งแต่ หกสิบนาทีนะ หกสิบนาทีเหลือหกสิบคนเอ้ยเหลือเหลือสิบคนไม่ใช่หกสิบคน โอ้ สู้สุดใจ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แสบเจ็บคอหมดแล้ว มาดูบรรยากาศ อ๋อ อยู่ในช่วงพัก ดื่มน้ำดื่มท่านะฮะ น่าจะสักสิบนาที หวังว่าครึ่งหลังจะเป็นใจ ถ้ายิงไม่ได้ก็ขอให้ไม่เสีย เฮ้ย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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้หมด หนึ่งร้อยยี่สิบนาที เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ดวลจุดโทษครับ ดวลจุดโทษครับ เมืองกาญทีสอง กับบียูทีหนึ่ง ดวลจุดโทษครับใครจะเป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน มากันเยอะมากเมืองกาญ ถามด็อกเตอร์นิดนึง จุดโทษแล้ว คิดว่าใครจะกำชัย
อ่า ตอนนี้ก็ถ้าโชคชะตาพาเราให้เป็นแชมป์นะครับผมว่า วันนี้เราจะเอาถ้วยกลับบ้านเมืองกาญเราครับผม
โอ้ย เอาไว้ ไป ไกลมากๆแล้ว ช้างเอฟเอครับ ครั้งแรกของเมืองกาญ จะได้วันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ยิงเข้าเพื่อตีเสมอ เสียวจัดจัดเสียวจัดจัด ผู้รักษาประตูครับ ชินพงษ์รักศรี ยังไม่ได้ยิง คนที่ยิงคนแรกจะเป็นวันเดอร์หลุย
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬาอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยเรียนเชิญคุณกองการกาทองผู้จัดการฝ่ายขายในประเทศบริษัทมอลเทนไทยแลนด์จำกัด
จบเกมครับ
และเรียนเชิญคุณทัศดนัยโชติวินยู Marketing Director บริษัทวอลสปอร์ตจำกัดมหาชนครับ
แพ้จุดโทษ ไป เท่าไหร่อ่ะห้าต่อห้าต่อสอง แพ้จุดโทษ บี ยู ครับ ก็ ไปหาดูไฮไลท์เอานะ อ่า
และในลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญคุณนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ก็เต็มที่ละ เต็มที่ละ แพ้จุดโทษ แพ้จุดโทษทีมทีหนึ่งก็
คุณทรงวิทย์ศรีคำ ผู้บริหารบริษัทศูนย์น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างและคุณโรจนสิทธิ์วินิจสินผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างร่วมกันมอบของที่ระลึกให้แก่
ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่ เสียดายนะเสียดาย ดอกเตอร์ครับ
Match Official นะครับ
บรรยายความรู้สึกหน่อยฮะ
คือ
ประกอบไปด้วยนาวาเอกพิเศษบุญธรรมพันมุกผู้ควบคุมการแข่งขัน
เสีย เสียดายแต่ไม่เสียใจนะครับคือ เรา
คุณสุระศรีอาจผู้ประเมินผู้ตัดสิน
เหลือ ผู้เล่นสิบคนตั้งแต่นาทีเจ็ดสิบนะครับ
คุณสงกรานต์ทุนมีเกียรติผู้ตัดสิน
เล่นสิบคนรวมทั้งหมดเนี่ยอ่าสามสิบ ยี่สามสิบสิบสี่สิบ
เกือบชั่วโมงเออหกชั่วเออชั่วโมงหนึ่ง
หกสิบนาทีครับ ที่เราเล่นด้วยผู้เล่นแค่สิบคน
และคุณธเนศชูชื่นผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่ง
นะครับแต่เราสู้มาได้ขนาดนี้นะครับผมถือว่าผม
คุณอภิชิตเมาควรผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองและคุณวรินทร์สัสดีผู้ตัดสินที่สี่นะครับ
ภูมิใจในตัวของ นักเตะมากนะครับผมแล้วก็เอาจริงๆเนี่ยคือ มันเสียดายอะครับเสียดายจริงๆคือ
เสียดายเสียดาย
ไม่รู้จะพูดอะไรดีคือแบบ ลูกที่เราเสียมันก็มันก็ไม่น่าเสียนะทุกคนที่ลองไปดูคลิปย้อนหลังก็จะเห็นอยู่นะครับว่าโอ้โหมันมันน่าเสียดายจริงมันไม่น่าเสียจุดโทษจุดนั้นนะครับ
อืม ไม่น่าจุดโทษ
คือถ้า ถ้าเราไม่เสียจุดโทษเราก็จะเหลือสิบเอ็ดคนเท่ากันผมมั่นใจว่าถ้าเราเหลือสิบเอ็ดคนเท่ากันเราคว้าแชมป์ได้แน่นอนแต่ไม่เป็นไรครับจบเกมแล้วมันคือ
อืม อืม
เกมการแข่งขันนะ
ครับ
อ่า สู้กันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับก็หวังว่าทีม
โอ
ดี พี กาญจนบุรีของเราจะทำผลงานได้ดีทั้งในไทยลีกสองแล้วก็ อ่าช้าง เอฟ เอ คัพแล้วก็โตโยต้าไทยลีกคัพต่อไปครับสู้กันต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ผู้บริหารระดับสูงน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ก็ ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่
มอบรางวัลช้าง Sportsmanship
ฤดูกาลนี้ถือว่ามา
ซึ่งนักกีฬาที่ได้รับรางวัลช้าง Sportsmanship
มาดีแล้วมาไกลที่สุดแล้ว แล้วก็นักฟุตบอลเรา
ได้แก่
สู้เต็มที่เนาะ
ผู้เล่นหมายเลข